จากความใฝ่ฝันของเด็กๆ บวกพลังศรัทธาแห่งดนตรีของคุณครูผู้สร้างสรรค์ผลงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จที่ผลักดันให้ก่อกำเนิดวงดนตรีราชพฤกษ์ โรงเรียนวัฒนานครตั้งอยู่ในอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระแก้วเขตสอง ภายใต้การบริหารงาน โดยผู้อำนวยการโรงเรียน นายบัวสอนพิมพิพัฒน์ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้าสิบเก้า คน มีนักเรียนทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน ได้เปิดทำการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่หก จำนวน ห้าสิบเอ็ด ห้องเรียน วงดนตรีราชพฤกษ์เป็นวงดนตรีประเภทลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป บุคคลที่เป็นผู้จุดประกายถนนสายดนตรีและผลักดันให้วงดนตรีของโรงเรียนวัฒนานครได้เป็นที่รู้จักกล่าวขานคือ คุณครูจักรพลไพโรจน์
จากความสำเร็จของนักเรียนเรานะครับ ในการเล่นดนตรีฝึกซ้อมดนตรีเราเข้าร่วมหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นรายการของ Yamaha Contest รายการของชิงช้าสวรรค์ Contest รายการแชมป์เยาวชน และรายการ Power Band เราจะเห็นว่านักเรียนเรานั้นได้รางวัลแล้วก็ประสบความสำเร็จมามากมาย แต่ภูมิหลังนั้นยังมีว่าดังนี้ คือครูเนี่ยมาบรรจุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ภูมิหลังนะภูมิหลัง สองพันห้าร้อยยี่สิบ โรงเรียนเรามีดนตรีแค่เจ็ดชิ้นนะครับนะดังนั้น ครูก็จะมีพ่อนะพ่อมาช่วยสอนดนตรีด้วย แล้วที่บ้านก็จะมีเครื่องดนตรีเก่าๆแตรวงและดนตรีไทยนะที่บ้านมี ช่วงเลิกเรียนเย็นๆพ่อคุณพ่อก็จะมาช่วยสอนด้วย ช่วยสอนมาช่วยสอนนักเรียน หลังจากการที่เรามีเครื่องดนตรีเล็กน้อยไม่กี่ชิ้นเราก็เอาของที่บ้านมาร่วมด้วยก็เป็นสิบกว่าชิ้นสิบสี่สิบห้าชิ้น แล้วก็พัฒนาจากแต่วง มาเป็นดุริยางค์ และวงโยธวาทิต และก็ลูกทุ่งจนปัจจุบันนี้ นี่คือภูมิหลังของเราที่เราประสบความสำเร็จเพราะเนื่องจาก เราได้ใช้เวลานอกเวลาพิเศษให้กับนักเรียน นักเรียนจะฝึกซ้อมกันตลอดปีตลอดชาติก็ว่าได้ช่วงเช้าจะลงดุริยางค์ ช่วงกลางวันก็จะซ้อมดนตรีเท่าที่มีเวลาและหลังเลิกเรียนช่วงเย็น เสาร์อาทิตย์ถ้ามีเวลาเราก็จะมีการฝึกซ้อมกันตลอด นี่คือความสำเร็จของโรงเรียนเรานะครับในด้านดนตรี รักการเรียนการดนตรีและกีฬา เราจะไม่พึ่งพายาเสพติด ขอบคุณครับ
จากแตรวงเล็กๆได้พัฒนากลายเป็นวงดุริยางค์และเติบโตสู่การเป็นวงโยธวาทิต พร้อมเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศ จนได้รับรางวัลเหรียญทอง ถึงแม้ความพร้อมด้านอุปกรณ์จะเป็นรอง แต่ทว่าหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นนักสู้ บวกกับความรักความสามัคคีของนักเรียน จนกระทั่งนำมาซึ่งรางวัลแห่งความสำเร็จ จากจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จ จึงเป็นแรงผลักดัน จุดประกายฝันให้กับคุณครูและนักเรียนด้วยการจัดตั้งวงดนตรีลูกทุ่งเยาวชน ในนาม ของวงดนตรีราชพฤกษ์ ซึ่งถือเป็นการเปิดมิติใหม่ทางด้านดนตรีให้แก่โรงเรียนวัฒนานคร หลักการ ในการดำเนินการเรียนการสอนดนตรี ดนตรีสามารถช่วยกล่อมเกลาจิตวิญญาณ เพราะดนตรีช่วยให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ดนตรีไม่ว่าจะเป็นดนตรีประเภทใด ก็ย่อมทำให้จิตใจของคนที่แข็งกระด้าง แข็งกร้าวกลายเป็นคนอ่อนโยนได้ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนดนตรีมีใจรักและอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไทย มีความเชื่อว่าการฝึกปฏิบัติบ่อยๆได้ปฏิบัติด้วยตนเองย่อมเกิดทักษะเกิดความชำนาญ ซึ่งสามารถทำให้ไปสู่เส้นทางแห่งความฝันที่เป็นจริง และประสบความสำเร็จได้ การสร้างระบบพี่สอนน้อง เป็นการให้ความร่วมมือจากรุ่นพี่ได้มาฝึกรุ่นน้อง ถ่ายทอดประสบการณ์ สร้างความรัก ความสามัคคี และช่วยฝึกหัด ถ่ายทอดวิชาความรู้ จะเห็นได้ว่าวงดนตรีราชพฤกษ์ ของโรงเรียนวัฒนานคร จะมีรุ่นพี่ที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว ได้กลับมาช่วยสอนรุ่นน้องอยู่เป็นประจำ จนรุ่นน้องก็ก้าวสู่ถนนแห่งความสำเร็จ ดังเช่นรุ่นพี่ตลอดมา
ชื่อนะครับสิบตำรวจเอกกฤษณะเอี่ยมสะอาดนะครับรหัสประจำตัวที่สมัยเรียนอยู่มัธยมวัฒนานครก็ห้าห้าสามเก้านะครับจบการศึกษาปีสองห้าสี่สี่นะครับเล่นดนตรีมาสิบปีนะครับสิบกว่าปีก็มีประสบการณ์มาถ่ายทอดให้น้องๆนะครับเกี่ยวกับทางด้านดนตรีนะครับก็จะมาช่วยสอนอยู่เป็นประจำนะครับเกี่ยวกับเราไปแข่งลูกทุ่งไปแข่งดนตรี ทั้งทางด้านคอนเสิร์ตทางอะไรเราก็มาช่วยอยู่เป็นประจำนะครับ สำหรับน้องๆนะครับเมื่อกี้พี่ได้ฟังดนตรีที่ที่น้อง บรรเลงมาแล้วนะครับน้องๆเนี่ยจะติดอยู่ที่ว่าคือเล่นเนี่ยน้องจะไม่มี feel ตัวอื่นเลยคือไม่มีอารมณ์ที่ใส่กับบทเพลงที่เราเราเล่นนะฮะคือเราจะดูกับโน้ตอย่างเดียวเลยนะครับบางทีแล้วเนี่ยทรอมโบนนะครับ flat sharp เราต้องดูด้วยนะครับโน้ตจรเป็นยังไงเราคือบางครั้งเนี่ยโน้ตเราเล่นไม่ถูก step เนี่ยแต่เราสามารถเราเป็นนักดนตรีระดับเอ่อ เรียกง่ายๆว่าเล่นมืออาชีพได้แล้วเนี่ยเราจะต้องปรับให้มันถูกคีย์นะครับ
ดนตรีสามารถฝึกสมาธิให้เกิดความตั้งใจแก่ผู้ฝึกดนตรี ซึ่งเป็นผลดีในการนำมาพัฒนาการเรียนการสอนในวิชาอื่นๆได้เป็นอย่างดี การทำงานเป็นทีม การสร้างภาวะผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามัคคี ความรับผิดชอบ ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ และการสร้างขวัญกำลังใจในทีมงาน วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนในด้านดนตรีไปสู่ความเป็นเลิศทางดนตรี ปลูกฝังความตระหนักในความรัก ความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยให้นักเรียนฝึกซ้อมปฏิบัติดนตรี ส่งเสริมการหารายได้พิเศษในระหว่างเรียน วิธีการดำเนินการ การวางแผน มีการสำรวจนักเรียนที่เข้ามาศึกษาในโรงเรียน โดยดูจากความสามารถที่โดดเด่น ทางด้านการขับร้อง การอ่านทำนองเสนาะ การประกวดแดนเซอร์ รวมถึงรูปร่างหน้าตา เปิดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมชุมนุมวงดนตรีไทย วงดนตรีสากล วงดนตรีลูกทุ่ง และวงโยธวาทิต การลงมือปฏิบัติ การทำวงดนตรีลูกทุ่งจะประกอบในหลายๆด้าน ซึ่งมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ ด้านดนตรีมีการดำเนินงานดังนี้ สอนให้รู้ตัวโน้ต อ่านโน้ต ให้นักเรียนเลือกเครื่องดนตรีตามที่ตนเองชอบ ให้ฝึกปฏิบัติดนตรี
บันไดเสียงซอนนะ treble clef แต่เราจะเริ่มต้นด้วยสเกล C major scale จากโดถึงโด ซึ่งตัวกลมจะมีค่าเท่ากับตัวละสี่จังหวะ พร้อม สาม สี่
มีรุ่นพี่ช่วยสอนรุ่นน้อง ได้มีโอกาสฝึกประสบการณ์การแสดงหน้าเวทีจริงในงานต่างๆ ด้านการร้องมีการดำเนินการดังนี้ ฝึกออกเสียงให้ชัดเจน ฝึกร้องเข้าประกอบดนตรี
ปาปาปา
ด้านเสื้อผ้าและอุปกรณ์การแสดง นักเรียนจะต้องฝึกหัดทำชุดด้วยตนเอง ครูฝึกให้นักเรียนได้รู้จักการแต่งหน้าและการทำผมเองที่ถูกต้อง การตรวจสอบ ครูตรวจสอบนักเรียนโดยดูจากการได้ร่วมการแสดงจริง นักเรียนตรวจสอบตนเองเป็นการฝึกให้รู้จักยอมรับในความสามารถของตนเอง เพื่อที่จะได้พัฒนาในครั้งต่อๆไป เพื่อนตรวจสอบและการยอมรับความคิดเห็นในการแสดง ชุมชนตรวจสอบ หน่วยงานราชการและเอกชนเชิญร่วมกิจกรรมการแสดงการประเมินผล การเข้าร่วมกิจกรรม การแข่งขันในระดับต่างๆ โดยนำผลการแข่งขันที่ได้มาปรับปรุง และพัฒนาแก้ไขข้อบกพร่อง ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ได้รับรางวัลพิณทอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง ห้า ปีซ้อน ในรายการ ยามาฮ่าลูกทุ่งคอนเทส ได้รับรางวัลพิณเพชร ในรายการ ยามาฮ่าลูกทุ่งคอนเทส ได้รับรางวัลชมเชย ในการประกวดวงดนตรีถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เข้าร่วมรายการชิงช้าสวรรค์ สามปีซ้อน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ในรายการแชมป์เยาวชน ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งและเป็นตัวแทนไปแข่งขัน ศิลปะหัตถกรรมภาคตะวันออกที่จังหวัดสระบุรีและลพบุรี ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพทางด้านดนตรีและการแสดง ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในโรงเรียนที่ได้ส่งเสริมด้านดนตรี ผู้เรียนได้รับการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาสาขาดนตรี ผู้เรียนมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันและมีประสบการณ์ด้านดนตรี ผู้เรียนมีความศรัทธาในตัวครูและยึดเป็นแบบอย่างที่ดี ในการอนุรักษ์ดนตรีลูกทุ่งไทย ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูภาคภูมิใจที่ได้ส่งเสริมและพัฒนาด้านดนตรีแก่ผู้เรียน ครูได้ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยทั้งด้านวงดนตรีลูกทุ่ง ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน หน่วยงานราชการและชุมชน ได้ส่งเสริมให้โอกาสแสดงความสามารถในด้านการแสดงวงดนตรีลูกทุ่ง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากชุมชน และหน่วยงานทางราชการ ผู้ปกครองให้การสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี
ข้อแนะนำสำหรับผู้ที่จะก้าวสู่ความสำเร็จในด้านดนตรี มีดังนี้นะครับ คืออันดับแรก เยาวชนนักเรียนต้องมีใจรักในการดนตรีเสียก่อน ขั้นตอนต่อไปต้องประสานกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองต้องรับทราบถึงว่าเด็กที่จะมาเล่นดนตรีกับเรานั้น ผู้ปกครองต้องอนุญาต และสิ่งที่สำคัญคืองบประมาณ จากฝ่ายบริหารและก็ชุมชน ที่มีส่วนร่วมกับทางโรงเรียน นอกจากนี้แล้วนะที่สำคัญเลยนะครับ คือนักเรียนต้องมี ใจรักในด้านดนตรีก่อนอันดับแรก นะใจรัก แล้วก็มีความเสียสละ อุทิศตนให้แก่ทาง โรงเรียนทางราชการ นี่คือจุดมุ่งหมายแห่งความสำเร็จ ของโรงเรียนวัฒนนคร
รางวัลที่รังสรรค์ขึ้น สำหรับเยาวชนคนลูกทุ่ง ที่ได้ไขว่คว้านั้นมีมากมาย แม้วันนี้วงดนตรีราชพฤกษ์แห่งโรงเรียนวัฒนานคร ยังไม่สามารถครอบครองรางวัลหรือสานฝันได้ทุกเวที แต่นักเรียนผู้เป็นกำลังสำคัญยังคงมุ่งมั่นฝึกซ้อม เพื่อพัฒนาทักษะด้านดนตรีและการแสดงให้ดียิ่งยิ่งขึ้น เพราะรางวัลแห่งชัยชนะเป็นเหมือนใบเบิกทางให้พวกเขา ก้าวสู่เส้นทางดนตรีลูกทุ่งอย่างเต็มภาคภูมิ และควบคู่ไปกับ การยึดมั่นในคุณธรรม สมดังคำขวัญ ของโรงเรียนวัฒนานครที่ว่า เรียนดี กีฬาเด่น เป็นดนตรี มีคุณธรรม
โรงเรียนวัฒนานคร เลิศการสอนเลิศงานการศึกษา วิชาการก็ล้ำนำปัญญา สถาบันการศึกษาเพื่อเยาวชน เกียรติวินัยกล้าหาญยุติธรรม คตินำริงเพลิดบังเกิดผล เป็นเกราะแก้วปกป้องประคองตน ให้ทุกคนพ้นปัญหาสารพัน หลวงพ่อฟ้าประทานท่านศักดิ์สิทธิ์ ร่วมสถิต เคียงอยู่เป็นมิ่งขวัญ ท่านบันดาลให้เรา รักสามัคคีกัน เหล่าพงพันธุ์ลูกเหลืองดำเลือดเหลืองดำ เรียนดีกีฬาเด่นเล่นดนตรี คุณธรรมมีคุ้มครองใจมิให้ถลำ ลูกวอนอครองกายใจใฝ่น้อมนำให้สมคำว่าวัฒนานคร ให้สมคำว่าวัฒนานคร